เหลืองเลยนะโอ้ยทอดง่าย
หมดแล้วหมดกระทะแล้ว โอ้ยมะขามกวนออกน้าออดกระปุกหนึ่ง
เนี่ยแล้วกินกับข้าวพอดี กินกับน้ำพริกที่ยาเข้าอะไร
มะขามกวน
เอามาวันนี้ คือคนก็มาถามเยอะนะว่าเจ้าของสูตรปลาทอดที่แท้จริงอ่ะคือใครก็คือนี่เลยเพื่อนพี่ยานะ
มะม่วงก็จะหวายแล้วมั้งเห็นป้าเก็บมาอีกเลย
ปลาสูตรนี้คือ
หนึ่งขีด
ขายแล้วรวยร้อยล้านอ่ะ
หนึ่งขีด หนึ่งกระปุก
พี่ยาเนี่ยนะเป็นเพื่อนพี่ยาชื่อเอไง
อืม
คือเขาน่ะเป็นคน สอนพี่ยาให้ขายปลาทอด
โอ้ยขอดขอดขอด <laughs> ขอดติด
แต่ว่าพี่ยาน่ะทำไม่เป็นเลย เขาก็เลยบอกพี่ยาว่าไปซื้อปลาที่ไหนทำยังไงขั้นตอนแรกก็คือ
ช้อน มันขีดได้ได้กี่กระปุกนะ
ปลานิลนะซื้อประมาณตัวอย่างนี้นะห้า
สิบไหม สิบกว่ามั้ง
ยี่
โล
ยี่สิบ
ใส่ปุกยาอีก
ประมาณห้าโลนะเนี้ยสมัยก่อนเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วมันโลละสิบบาท
ฝาปิด
เมื่อสมัยที่ยาขายใหม่ๆนะโลละสิบบาทตอนนี้มันอยู่ที่โลละสิบแปดบาทแล้วตุ๊ก
มะขามกวน
เราก็ได้ปลามาเราก็เวลาเราทำเราขอดเกล็ด ขอดเกล็ดปลาให้สะอาดแล้วก็
หนึ่งขีด
ข้างในมันต้องเอาช้อนขูดออกมาให้หมดนะ
กระปุกละสิบบาทกระปุกละสิบบาทเอง
เนี่ยข้างในมัน ให้ขาวเอาช้อนมา ทำให้ดูด้วย
อร่อย
จะมีที่ดำๆมันเนี่ยเราเอาเราเนี่ยล้วงเข้าไปอย่างเงี้ย
อร่อยนะเนี่ย ไม่ได้ชิมเลย
แล้วเราแกะออกมาอย่างเงี้ย
อร่อยนะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยแกะออกมาให้หมดให้มันขาวสะอาดนี่คือปลา
เนื้อใส่มะพร้าวด้วย
กิโล ทำออกมาแล้วเนี่ยเหลือเหลือ
อุ้ย
อะไรเอาเดี๋ยวล่น
แค่นี้นะสิบกิโลเนี่ย
ต้องใส่มะพร้าวไม่งั้นไม่อร่อยงั้นมันเป็นมะขามอย่างเดียว
อืม อืม
ถ้าปลา
อืมมะพร้าว
ปลาสิบห้าโลสับหัวออกเหลือประมาณสิบโล
มันมันมัน
มันโดดโดดแล้วมันเปรี้ยว
นะ แล้วก็ สูตรนี้เป็นสูตร